ใบมะกรูด kaffir lime ค่ะ lemongrass ตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ red onion ค่ะ พริกค่ะ chili ตะไคร้น่าสงสารมาก <laughs> ตะไคร้หน้าแล้งเพิ่งแตกยอดค่ะ แต่ไม่มีน้ำ วันนี้แม่บ้านจะใช้ปลา Nile perch นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันมีชื่อภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ ก็เนื้อเขาจะคล้ายๆปลาบารามันดี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากมันจะเป็น fillet นะคะ แม่บ้านตัดไว้แล้วค่ะ แต่ว่าแม่บ้านจะตัดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อปลานะคะเพื่อนๆ พ่อบ้านดูข่าวนะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝรั่งพูดอีดงชงเชงอยู่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่แม่บ้านหั่นแล้วนะคะ ปรุงกันเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงที่แม่บ้านปั่นไว้นะคะ อุ้ย เปิดไม่ออกเผ็ดไปไหม ใส่พริกแกง อันนี้จะมีหอม มีพริก มีตะไคร้นะคะ อันนี้ทำแบบสูตรลาวๆบ้านแม่บ้านเลยนะคะ นี่ใส่ปลาร้า โอ้โห แสบตา ปลาร้านี่น่าจะค่อนข้างเค็มนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่น้ำปลาได้หรือเปล่า ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ กลัวเค็มพอค่ะ <laughs> อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ฉีกๆลงไป แม่บ้านซื้อ ผักมาเยอะมากเลยแม่บ้านจะต้องกินผักเยอะๆค่ะ <laughs> มันจะได้แบบ ลดลงมั่งค่ะ อันนี้ใส่หอมแดงลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีใส่ผักเยอะๆค่ะอร่อย แล้วนึ่งให้นิ่มๆนะคะเพื่อนๆนึ่งนิ่มๆเลย เสียดายไม่มีใบตองอ่ะ มีต้นกล้วยน้อยอยู่ต้นหนึ่งไม่ไปตัดเขาหรอกค่ะเสียดายเดี๋ยวเขาตาย แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งค่ะผักกาดเนาะ นะคะมีก้านดอกหอมอยู่ 2-3 ก้านค่ะก้านเบ้อเร่อเลย บ้านใส่ลงไปด้วย ใส่ผักกวางตุ้งลงไปโอ้มันจะคนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าคนได้ไหม ไม่ต้องใส่น้ำใส่อะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำออกจากผักมันจะเยอะนะคะ โอ้ย กระมังน้อยไป ผักเยอะค่ะ แต่ยุบลงก็นิดเดียวแหละแต่ว่าตอนที่เราคนนี่มันเยอะ ใส่ถุงมือดีกว่าค่ะไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอด นี่ค่ะ ค่อยๆขยำ ไม่ขยำนะคะแบบมิกซ์คนๆเนาะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อทั่วๆให้เครื่องปรุงมันกระจายไปทั่วๆแค่นั้นนะคะ เนื้อปลานายเพิร์ธเนี่ยแม่บ้านว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆเนื้อเยอะแน่น ก็คล้ายๆบารามันดี้นะคะแต่ว่าจะไม่มันเท่าปลากระพงเนาะบารามันดี้ก็ปลากระพงค่ะ เนี่ยค่ะก็ อย่างนี้โอ้แสบตากลิ่นหอม ท่าทางจะอร่อยอยู่นะเนี่ยอยากชิมได้จังเลยจะได้รู้ว่าเค็มหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่กล้าเสี่ยงค่ะ ปลาทะเลก็จริงแต่ว่ามัน ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ มันไม่ใช่ปลาที่เคยกินสดเหมือนปลาแซลมอนปลาอะไรเงี้ยเนาะโอ้ยแสบตาค่ะเพื่อนๆนี่แหละ ก็คนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะไปห่อกันค่ะ วันนี้แม่บ้านจะใส่ฟอยล์นึ่งใส่ฟอยล์นะคะเพราะว่ามันไม่มี ใบตองเนาะแต่ว่ามันก็น่าจะหอม ผักชีแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะผักใส่ได้อีกนะคะนี่จริงๆโอเคเดี๋ยวไปห่อกันค่ะเพื่อนๆห่อค่ะห่อใส่ฟอยล์ แม่บ้านหิวข้าวแล้ว ทำเป็น2ห่อแล้วกันค่ะมันเยอะ โห ไหวไหมเนี่ย แต่ผักยุบลงมันก็จะนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ น่าจะโออยู่หรอก ขยุ่มก่อน <laughs> ขยุ่มขยุ่ม ถ้าใส่ฟอยล์หลายชั้นก็กลัวจะสุกช้านะคะ แม่บ้านก็จะขยุ่มเอาแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ เหมือนเป็นถ้วยค่ะ ไปวางใส่ซึ้งเลย เนี่ยค่ะ ปิดให้สนิทก่อนเนาะ ไม่เอาถ้วยรองเลยใส่แบบนี้เลย ปล่อยเขาฟรีสไตล์เลย เอาผักลงไปนอนตูดกัน โห อันนี้ปลาเยอะเลย กินคนเดียวนะคะนี่ เดี๋ยวใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ หอมมากเลย โอ้ อันนี้ห่อเบ้อเร่อ เอา ไม่ไหวหรอก เอาเป็นอันเล็กอันนึงแล้วกัน เอาออกไป มันจะได้3อันนะคะนี่ เอาไป เยอะเกิน นี่ค่ะ <laughs> ห่อหมกไกลบ้าน <laughs> จริงๆมันก็มีใบตองขายนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปซื้อเนาะ แต่มันก็ไม่จำเป็น เราไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นมากก็ หมกหม้อก็ได้ หรือว่าเราจะหมกแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้อีกอันนึง อันเล็กๆ ไม่เล็กมากหรอกค่ะ ก็กินอิ่มเลยแหละ ปลา2ชิ้นเนี่ย ดูสิดูเธอทำ <laughs> เสร็จเรียบร้อย นี่ห่อหมกไปบ้าง นี่ค่ะ สุดยอดเลย แค่นี้ก็แจ๋วแล้ว ห่อหมกค่ะ ห่อหมก ไปนึ่งกันค่ะเพื่อนๆทีนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาแกะดูกันเพื่อนๆ หอมมาก หอมระเบิดเถิดเทิง หอมฝุดๆ มันลวกมือแม่บ้าน ขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะคะนี่ น้ำออกจากผักยังเยอะอยู่ หอมค่ะ ควันฉุยเลย ชิมชิม ชิมชิมค่ะชิม อันนี้เป็นห่อเล็กนะคะ โอ้ ผักนิ่มๆเดี๋ยวแม่บ้านขอชิมกันค่ะ อร่อย นัวจริงๆ <laughs> นี่ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆไปจ้ำกันค่ะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะห่อหมกปลาแม่บ้าน หมกปลาแบบคนอีสานนะคะ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ